So today we're gonna eat หมูกระทะ or ไก่กระทะ and เนื้อกระทะ
ซื้อไอติมไผ่ทองนะคะ ตอนแรกซื้อไปถ้วยแรกแล้วก็เจอพี่คนหนึ่งเขาเป็น homeless ก็เลยให้เขาไปถ้วยหนึ่งไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็เดินกลับมาซื้ออีก2ถ้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปให้พี่ยามเขานะคะ ช่วยคุณลุงเขาซื้อนะคะ ไอติมไผ่ทองอร่อยมาก หมูกระทะเรามาแล้วจ้า ของพร้อมจ้า โต๊ะเหมือนจะเล็กไปเพราะว่าเตาใหญ่มาก น้ำจิ้มรสเด็ด พร้อมวิวหน้าบ้านนะจ๊ะ แล้วก็ฝนจะตกจ้ะ พร้อมกับเสียงก่อสร้างตรงนี้นะจ๊ะ
Wondering if thousands of miles away, the sky's just as blue. It's as if I'm stuck in yesterday when I'm thinking of you. 'Cause when you have your morning coffee, I'm turning out the lights so I could dream. And when you smile through the screen,
น้ำจิ้มอร่อยมาก ใช่ไหมที่รัก
So I lay my head to rest when the sun is rising. I'll start a brand new day when the moon.
หลังจากที่ทานหมูกระทะกันเสร็จแล้วนะคะ ก็สั่งของมาเพิ่มอีกแล้วนะคะ ร้านนี้เป็นร้านประจำเลยค่ะ ดูสิ สั่งมาเยอะมาก เพราะว่าเราจะสั่งทุกๆ1อาทิตย์นะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
Fly right to you. 'Cause when I dive into the traffic, the echo of your voice is all I hear. I'm never tired of your laughing so
ซุปอันนี้ก็เป็นซุปเหมือนกันนะคะ ซุปใส่ kale แล้วก็บรอกโคลีแล้วก็มันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นซุปเหมือนกันใช่ไหม อันนี้เป็นแครอทแล้วก็ขิง แล้วก็มะพร้าวนะคะ Yellowfin tuna steak นี่เป็นสเต็กทูน่านะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเซตผักนะคะ เขาแบบตัดแล้วก็ห่อมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นมันอบนะคะ อันนี้เป็น rice salsa อ๋อ อันนี้คือยังไม่เคยสั่งเลย เพิ่งสั่งเป็นครั้งแรก เป็นซอสสีแดงนะคะ โอ้ อันนี้คือแบบน่าสนใจมาก อันนี้เป็นยอกกี้นะคะ เป็นยอกกี้ที่ทำจากมันนะคะ คือยอกกี้ทุกอย่างต้องทำจากมันอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้จะเป็นทำจากมันหวานนะคะ กัวคาโมเล่ทานกับอันนี้อร่อยมาก เขาก็ห่อใส่กล่องมาอย่างดีนะคะ แล้วก็มีไดไอซ์มาให้อย่างดีก้อนเบ้อเร่อเลย อ่ะ มาถัดมาค่ะ นี่ใส่ที่ห่อมาให้อย่างดีนะคะ นี่ก็เป็น pickle นะคะ เป็นแตงกวา pickle แตงกวาดองนั่นเอง แล้วก็กิมจิค่ะ บอกแล้วร้านนี้มีทุกอย่าง อันนี้เป็นน้ำผลไม้นะคะทำสดๆเลย มีบีทรูทแครอท kale แล้วก็บรอกโคลีแล้วก็เลมอนแล้วก็แอปเปิลนะคะ น่ากินมากเลย แล้วก็อันนี้เป็น coffee นะคะ but tastes like chocolate. So interesting.
To fly right to you. 'Cause when I dive into the traffic, the echo of your voice is all I hear. I'm never tired of your laughing so far, but ever so near. So I lay my head to rest when the sun is rising. I start a brand new day when the moon is shining. I long to be with you and all the places you have been. So today I am time traveling. So today I am time traveling. So I lay my head to rest when the sun is rising. I'll start a brand new day when the moon is shining. I long to be with you and all the places you have been. So today I am time traveling. So I lay my head to rest when the sun is rising. I'll start a brand new day when the moon is shining. I long to be with you and all the places you have been. So today I am time traveling.